วิธีการทำมะนาวหวานให้ดูนะคะ ใช้มะนาวเนี่ยค่ะที่ครึ่งกิโลกรัมเอาแบบรวมทั้งลูกที่ยังไม่ได้คั้นน้ำเนาะมะนาวเราต้องทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หั่นแบบหั่นครึ่งแบบนี้เลยค่ะเราได้น้ำมะนาวมาเกือบเกือบสามร้อยมิลลิลิตรนะคะเพิ่มเข้มข้นค่ะที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับน้ำมะนาวเย็นนะคะ เราจะใส่มะนาวหวานค่ะลงมาที่สามออนนะคะ เราใส่น้ำเชื่อมเพิ่มขึ้นมาอีกแค่สักหนึ่งออนนะคะ น้ำเปล่านะคะที่สองออนค่ะ น้ำเปล่าสองออน คนให้เข้ากันค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้ว มะนาวเย็นเรียบร้อยค่ะ เป็นมะนาวโซดาให้ดูนะคะ น้ำมะนาวหวานเราใส่ที่สามออนเหมือนเดิมนะคะ น้ำเชื่อมใส่ไปหนึ่งออนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ เทโซดาให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ชามะนาวเราจะทำยังไงนะคะ สูตรเก้าสิบหกออน จะใช้น้ำชาที่สี่ออนนะคะ น้ำมะนาวหวานพี่เน่จะใส่ที่สองออนนะคะ สามารถเติมน้ำเชื่อมได้ประมาณครึ่งออนนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ สูตรแก้วยี่สิบสองออนกันบ้างนะคะ น้ำชาค่ะที่ห้าออน น้ำมะนาวหวานค่ะ พี่เน่จะใส่มาที่สามออนนะคะ เชื่อมก็เพิ่มมาแค่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตรพอนะคะ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ ง่ายไหมคะ แค่เรามีมะนาวหวานเอาไว้เท่านั้นเองนะคะ มีเบสชา มีน้ำมะนาวหวาน